ดีดีจริงๆ
ยินดีด้วย
ห้ามคำนับ ชิงชิง อย่าแต่งกับเขา
เอ๊ะนั่นท่านรัชทายาทแห่งสกุลเยียนเมืองทักษิณนี่ชื่อเสียงทัดเทียมท่านรัชทายาทมู่ของเรานะ
เจ้าพูดว่าอะไรนะอย่าแต่งกับเขาคิดจะมาชิงเจ้าสาวเหรอ
นี่มันเรื่องอะไรกันรัฐทายาทมู่เมืองอุดรเพิ่งจะฟื้นขึ้นมางานแต่งก็ต้องมาเกิดเรื่องวุ่นวายแล้วคู่กรณีเป็นถึงรัฐทายาทโหพิทักษ์ทักษิณอีก
นั่นน่ะสิ
เยียนหวยอี้ เข้ามาที่นี่ได้อย่างไร
อย่าแต่งงานกับเขานะ
เยียนหวยอี้ จะมาทำอะไร ไม่กลัวว่าลั่วชินแหยนสุดที่รักจะหึงหวงหรือ
ข้าจำคนผิดไปเองชิงชิง คนที่ข้าชอบเมื่อ3 ปีก่อนคือเจ้า ไม่ใช่ลั่วชินแหยน เพราะว่าข้าตามืดใจบอดจึงไปรักผิดคนจำได้หรือไม่เมื่อ3 ปีก่อนในงานเลี้ยงฤดูใบไม้ผลิเจ้าเคยช่วยรังนกนั่นเอาไว้ ตั้งแต่วันนั้น ข้าก็หลงรักเจ้าตั้งแต่แรกพบ แต่กลับเข้าใจผิดคิดว่าเจ้าเป็นลั่วชินแหยน
ที่แท้วันนั้น คนที่ถามเรื่องของข้ากับแขกก็คือเขา
แต่ว่าข้าตอนนี้สืบจนกระจ่างแล้วหลายปีมานี้ลั่วชินแหยนหลอกลวงข้ามาตลอด คนที่ใช้ชีวิตอย่างทุกข์ยากในสกุลลั่วคือเจ้าไม่ใช่นางนางคือคนที่วางยาแม่เจ้าทำให้แม่เจ้าต้องตายทั้งกลม ทั้งยังรังแกเจ้าตั้งแต่เล็กลักพาตัวเจ้าแม้กระทั่ง ขุดหลุมศพแม่เจ้า ขอโทษด้วย เป็นเพราะว่าข้าสืบไม่ชัดเจนเอง ข้าทำร้ายเจ้า
แล้วไงล่ะ แค่คำว่าจำคนผิดสืบไม่ชัดเจน ก็จะลบความไม่เป็นธรรมที่ข้าต้องทนมาตลอดได้อย่างนั้นหรือ
ชิงชิง ข้าขอโทษ ข้าจะใช้ทั้งชีวิตชดเชยให้เจ้า
ชดเชย เยียนหวยอี้ เจ้าลืมไปแล้วหรือ ว่าเพื่อลั่วชิ่นแหยน เจ้าได้ทำอะไรกับข้าไว้บ้าง ที่หอสมบัติล้ำค่า เจ้าสู้ราคาให้กับนาง ทำให้ข้าไม่ได้ของประมูลสักชิ้น ที่ผาชมจันทร์ เจ้ายอมเสี่ยงตาย เพียงเพื่อเก็บดอกไม้ให้นาง เพียงเพราะคำพูดนางเจ้าก็ยอมสักชื่อนางไว้ที่อกของตัวเอง เจ้าคอยปกป้องแต่นาง กลับดูข้าถูกหมากัดอย่างเย็นชา ยิ่งไปกว่านั้น เพียงเพราะข้าเผลอเคี่ยนนางไปทีเดียว เจ้ายังมา แก้แค้นเคี่ยนข้าไปถึง99ที
ข้าขอโทษ ชิงชิง ข้าขอร้องละ ให้โอกาสข้าอีกสักครั้งได้หรือไม่ ข้าได้ช่วยเจ้าล้างแค้นกับคนที่เคยรังแกเจ้าแล้ว ลั่วชินแหยนกับพ่อเจ้าน่ะข้าจัดการหมดแล้ว ลั่วชินแหยนถูกข้าบังคับให้แต่งงานกับลุงรอง ส่วนพ่อเจ้าก็ถูกข้ายิงตาย
พอแล้ว ท่านรัชทายาทเยียนทำตัวให้เหมาะสมด้วย ที่นี่คืองานแต่งข้า
คุณชายมู่เพิ่งฟื้น จะมีความรู้สึกต่อชิงชิงสักเพียงใดกันเหตุใดต้องเสแสร้งด้วยขอเพียงเจ้ายอมปล่อยมือ ราชสำนักให้สกุลมู่เหนือกว่าสกุลเยียน นอกราชสำนัก ผลประโยชน์จากกิจการทั้งหมดของสกุลเยียนให้เจ้า3 ส่วน
ฮะ
ฮะ ผลประโยชน์จากกิจการทั้งหมดแบ่งให้3 ส่วน
กิจการสกุลเยียนกระจายอยู่ทั่วเมืองทักษิณส่วนแบ่ง3 ส่วนเป็นเงินมหาศาลเลยนะ
เฮ้ย ท่านรัฐทายาทมู่ต้องยอมสละหญิงงามเพื่อเงื่อนไขที่เย้ายวนนี้แน่
ไม่จำเป็น
ชิงชิงคือสะใภ้ของสกุลมู่นางไม่ใช่สิ่งของที่จะเอาผลประโยชน์มาแลกได้
กล้ามาอวดดีในสกุลมู่ของข้ายังคิดจะแย่งลูกสะใภ้ของข้าไปอีก คิดว่าพ่ออย่างข้าจะยอมเหรอ
ชิงชิง เจ้าไปกับข้าเถอะ ข้าจะใช้ทั้งชีวิตชดเชยทุกสิ่งให้เจ้า
ไม่เอา เชิญทำพิธีสมรสต่อ
เจ้าค่ะ
ไม่ได้
ด้านนอกเตรียมพร้อมแล้วขอรับ
เยียนหวยอี้ เจ้าคิดจะทำอะไร
ข้าได้วางพลธนูเอาไว้ด้านนอก หากเจ้ากล้าปฏิเสธข้า
อ๋อ อุ๊ยเอาไงดีไปก่อนไหม
ทุกคนที่นี่ จะต้องตาย
เจ้าบ้าไปแล้วหรือ
ข้าบ้าไปแล้ว เจ้าแต่งงานกับคนอื่น ข้าบ้าไปแล้วแน่ๆ
เยียนหวยอี้ เจ้าต้องการอะไรกันแน่
เจ้าไปกับข้า เถอะนะ
ข้าไม่ไป
เช่นนั้นก็ตายไปด้วยกัน
จริงๆ เช่นนั้นก็ตายไปด้วยกัน
ร่วม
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 เป็นร่วม
เป็นร่วมตาย
เป็นร่วมตาย
ตาย
คุณหนูลั่วขอร้องละอย่างไรก็เป็นเรื่องส่วนตัวของท่านอย่าให้เราเดือดร้อนไปด้วยเลยขอรับ
ใช่แล้วคุณหนูลั่วเราแค่มาร่วมงานแต่งเรายังไม่อยากตายเจ้าค่ะ
คุณดูลั่วข้ายังมีทั้งพ่อแม่ให้เลี้ยงดูกับลูกเล็กที่ต้องดูแล
ท่านกลับไปกับท่านรัชทายาท
ขอร้อง
ขอร้อง
เย็นก่อน
ท่านละคุณหนู
ท่านล่ะ
เถอะขอรับ
ลั่ว
ข้าขอร้อง
ขอร้อง
ใช่แล้วใช่แล้วเราก็ไม่อยากตาย
คุณหนูลั่วขอร้องท่านละกลับไปเถอะขอร้องขอร้องละ
ได้ ข้าให้เวลาเจ้าแค่7 วันเท่านั้นตั้งแต่วันนี้ไปเจ้าห้ามเป็นบ้าอีก
ได้
จริงๆ
ฮะ
เจ้าเชื่อใจข้าหรือไม่อีก7 วัน ข้าจะกลับมาอีกครั้ง
ช้าก่อน ชิงชิง ข้างในนี้มีของสำคัญ มีเวลาก็นำออกมาดูสักหน่อย
ไปเถอะ
หากเจ้ากล้าพาข้าออกจากเมืองอุดรข้าก็จะตายอยู่ที่นี่
ได้ เช่นนั้นก็ไม่ไป เจ้าชอบเมืองอุดร งั้นเราก็อยู่ที่นี่นั่นแหละข้าซื้อเรือนเอาไว้ให้เจ้าที่เขตติดต่อระหว่างเมืองอุดรกับเมืองทักษิณเชื่อเถอะว่าเจ้าต้องชอบแน่นอน
การตกแต่ง เหมือนกับห้องก่อนท่านแม่จะตาย ไม่มีผิดเลย
ชอบหรือไม่
ข้าจำได้ว่า เมื่อก่อนเจ้าก็เคยเอาใจลั่วชินแหยนเช่นนี้ใช่หรือไม่ สู้ราคาเพื่อนาง สักเพื่อนนาง กระทั่งนางโดนเฆี่ยนแค่ทีเดียวเจ้ากลับสั่งคนเฆี่ยนข้าถึง99ที
ชิงชิง ข้าจะชดเชยให้เองนะ
ชดเชย บาดแผลเหล่านั้นมันสลักลึกในกระดูกแล้วจะชดเชยอย่างไร เจ้าทำเองหรือ
ของที่เจ้าชอบทั้งนั้นน่ะ <laughs> มา ลองชิมดู
เจ้าเรียนทำอาหารเพื่อลั่วชิ่นแหยนสินะ
ชิงชิง อย่าเอ่ยถึงนางได้หรือไม่
ข้าจะเอ่ย ลั่วชิ่นแหยนชอบกินของหวานที่สุดสินะ เมื่อก่อนเจ้าทำให้นางกินบ่อยใช่หรือไม่ ตอนที่เจ้าไปเก็บดอกไม้ที่ผาชมจันทร์ เคยคิดบ้างหรือไม่ว่าตัวเองจะไม่มีชีวิตรอด ตอนที่นางเห็นเจ้าสักชื่อของนางไว้บนอก นางซาบซึ้งจนเกือบหลั่งน้ำตาเลยใช่หรือไม่
ชิงชิง ชิงชิง อืม
ดาวน์โหลดและรับชมเพิ่มเติม